เมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาที พลเอกอนุพงษ์ เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ติดตามการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมจังหวัดขอนแก่น ณ วัดบ้านโนนตุ่น ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น และมอบถุงยังชีพให้แก่ผู้ประสบอุทกภัย และเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ในการนี้ พันเอกวรพินิจ ขันธุปัฏน์ รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ให้การต้อนรับ ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น พร้อมทั้งตรวจเยี่ยมให้กำลังใจการปฏิบัติงานของโรงครัวจิตอาสาพระราชทาน โดยมีรถครัวสนามของมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ร่วมภารกิจ ในวันนี้แม่บ้านจิตอาสาจากสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขามณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม เข้าประกอบอาหารกล่อง ร่วมกับคณะครูอาจารย์จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาขอนแก่น โดยพลเอกอนุพงษ์ เผ่าจินดา ได้ร่วมประกอบอาหารบนรถครัวสนามเพื่อเป็นกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติงาน หลังจากนั้นคณะเดินทางไปที่ประตูระบายน้ำ ดี แปด บริเวณลำห้วยพระคือ เทศบาลตำบลพลับ เพื่อติดตามการบริหารจัดการน้ำ ไม่ให้น้ำเอ่อเข้าท่วมพื้นที่เศรษฐกิจตอนใน เนื่องจากประตูระบายน้ำ ดี แปด เป็นสถานีสูบน้ำขนาดใหญ่ ปิดกั้นลำห้วยพระคือกับแม่น้ำพอง มีเครื่องสูบน้ำจำนวน ยี่สิบ เครื่อง เพื่อสูบน้ำออกจากตัวเมืองขอนแก่น แต่ในสถานการณ์ปัจจุบัน ปริมาณน้ำได้เอ่อเข้ามาถึงบริเวณหน้าประตูระบายน้ำ และเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนมีระดับสูงกว่าน้ำในลำห้วยกว่า สี่ เมตร เจ้าหน้าที่จึงแก้ไขปัญหา โดยเดินเครื่องสูบน้ำเพียง หก เครื่อง และเพิ่มระดับน้ำในลำห้วย ให้อยู่ในระดับน้ำด้านหน้าให้มากที่สุด ขณะที่เขื่อนอุบลรัตน์ก็ได้ลดการระบายน้ำลงลำน้ำพอง เหลือเพียงวันละ สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร และเดินเครื่องผลักดันน้ำที่ติดตั้งไว้ช่วงท้ายน้ำในพื้นที่อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม จำนวน สิบสอง เครื่อง ส่งผลให้น้ำในแม่น้ำชีและลำน้ำพองไหลได้เร็วขึ้น ระดับน้ำด้านหน้าประตูระบายน้ำก็เริ่มลดลง โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่า การบริหารจัดการน้ำของทุกภาคส่วนทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ และหากไม่มีฝนตกลงมา คาดว่าอีกประมาณ สิบ วัน สถานการณ์ก็เริ่มจะคลี่คลาย ทีมงานประชาสัมพันธ์ มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม รายงาน